โยโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม
สุปฏิปันโนยะตาภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
ตัมมยังภะคะวันตังสะธัมมังสะสังฆัง
อิเมหิสกกาเลหิยะถาละหังอาโลปิเตหิอภิปูชยามา
อิเมหิสการเร ยะถาระหังอาโรปิเตหิอภิปูชยามา
สาธุโนภันเตภะคะวาสุจิลาปารินิพุโตปี
สาธุโนภันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิ
ปาจิมาชนะตานุกัมปมานาสา
ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา
อิเมตกาเลตุกตาปนากาลภูเตปฏิคันหาตุ
อิเมสการเรทุกขตาปนะการภูเตปฏิคันหาตุ
อัมหากังทีคลตังหิตายะทุกขายา
อัมหากังทีครตังหิตายะสุขายะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
เดี๋ยวตั้งใจขอเข้ามาพร้อมกันนะอาจจะมาหมาดปาดปังล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย ต่อพระบรมสารีริกธาตุที่บรรจุอยู่ไว้ณ พระธาตุจอมกิตติแห่งนี้ พระธรรมและพระญาสงฆ์เจ้าทุกองค์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์เนาะ และท่านผู้มีพระคุณทุกท่านตั้งแต่อดีตก็ดี ชาตินี้ก็ดี ขอให้ท่านอดโทษให้แก่พวกเราทุกคนนะตั้งแต่บัดนี้ ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพานเนาะ หันธรรมยังพุทธตาภะคะวะโตปุปภาคณมกาลังกะโลมาเต นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ทวารตะเย
ทวารตเย
นะกัตตัง
นะกตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปลาทัง
อัปปราทัง
ขมะตุโนพันเต
ขมาตุโนพันเต
อุกาสะ
อุกาสะ
ขมามะพันเต
ขมามะพันเต
หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
หากข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ได้อาจประมาทพลาดพลั้ง
ล่วงเกิน
ล่วงเกิน
ต่อพระรัตนตรัย
ต่อพระรัตนตรัย
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อันมีองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานณพระธาตุจอมกิติแห่งนี้
ที่ประดิษฐานณพระธาตุจอมกิติแห่งนี้
พระปัจเจกพระพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ด้วยทางกายก็ดี
ด้วยทางกายก็ดี
ทางวาจาก็ดี
ทางวาจาก็ดี
ทางใจก็ดี
ทางใจก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
ด้วยเจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
มิได้เจตนาก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ตั้งแต่อดีต
ตั้งแต่อดีต
จนถึงปัจจุบันนี้
จนถึงปัจจุบันนี้ ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
พระบรมสารีริกธาตุ
พระบรมสารีริกธาตุ
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ที่ประดิษฐานณพระธาตุจอมกิติแห่งนี้
ที่ประดิษฐานณพระธาตุจอมกิติแห่งนี้
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกพระองค์
พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
พระธรรม
พระธรรม
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
และพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ท่านผู้มีพระคุณทุกท่าน
ขอได้โปรดอดโทษ
ขอได้โปรดอดโทษ
และอโหสิกรรม
และอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ตราบเท่า
ตราบเท่า
เข้าสู่พระนิพพาน
เข้าสู่พระนิพพาน
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเทอญ
กราบ กราบ ร่วมกัน สวดสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณและคาถาเงินล้านตามจบเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
พุทธังสรณัง
คัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยั มปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ ภะคะวะติสวาคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจตังเวทิตัพโพ วินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ
สัมปติชามิ
นาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพมมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตปาหุหาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปจิตฉามินาสังสิโมพมมะจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสัมปติฉามินาสังสิโมพมมาจะมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเมมิเตปาหุหาติพุทธมหาอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิระโคนายัง วิระหิงสาวิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ
เดี๋ยวกันร่วมกันนั่งสมาธิแต่ประมาณห้านาทีเนาะ